สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่รวมเรื่องราวของรถยนต์สุดเร้าใจจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรีวิวรถใหม่ข่าวสารในวงการยานยนต์และเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของวงการขับขี่ วันนี้เราจะพาไปพบกับตำนานจากแดนอาทิตย์อุทัยที่ถูกยกให้เป็นซูเปอร์คาร์แห่งความคุ้มค่า รถที่มีชื่อเสียงมายาวนานและกลับมาพร้อมพลังที่มากกว่าเดิม นี่คือรีวิวของ Nissan GT-R รุ่นปี 2027 รถที่แฟนๆทั่วโลกรอคอย Nissan GT-R 2027 ยังคงรักษาความเป็นสปอร์ตคาร์ตัวแรงในสไตล์ญี่ปุ่น แต่ครั้งนี้ได้อัปเกรดดีไซน์ใหม่ให้มีความล้ำยุคและดุดันกว่าเดิม เส้นสายภายนอกถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่เน้นช่องรับอากาศขนาดใหญ่ พร้อมระบบระบายความร้อนที่ออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ฝากระโปรงหน้าใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ลดน้ำหนักได้อย่างมีนัยสำคัญ ด้านหลังติดตั้งสปอยเลอร์แบบ active ที่สามารถปรับองศาได้อัตโนมัติตามความเร็ว ช่วยเพิ่มแรงกดและการยึดเกาะขณะเข้าโค้ง ตัวถังยังถูกพัฒนาด้วยวัสดุอลูมิเนียมผสมเหล็กกล้าเบา ทำให้รถทั้งคันมีสมดุลที่ดีและตอบสนองได้ไวในทุกจังหวะ ภายในห้องโดยสารของ GTR 2027 ได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราแต่ยังคงความเป็นรถแข่งอย่างแท้จริง คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบหรูและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมฟังก์ชันการแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ เช่นอัตราเร่งอุณหภูมิเครื่องยนต์แรงดันเทอร์โบและแรง G ขณะเข้าโค้งเบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางให้ความสบายแม้จะขับขี่ระยะไกล การเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกปรับปรุงใหม่ทำให้รู้สึกเงียบขึ้นแต่เมื่อเปิดโหมดสปอร์ตเสียงคำรามของเครื่องยนต์ก็จะถูกปลุกขึ้นมาอย่างเร้าใจ ด้านขุมพลัง Nissan GT-R 2027 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.8 ลิตรเทอร์โบคู่แต่ได้รับการปรับแต่งใหม่จากทีมวิศวกรของ NISMO ให้มีกำลังสูงสุดถึง 620 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 660 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ Dual Clutch 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วภายในเสี้ยววินาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ATTESAETS ถูกพัฒนาให้สามารถปรับแรงบิดแต่ละล้อได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นคงและออกตัวได้แรงทุกครั้ง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 2.7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วระดับเดียวกับซูเปอร์คาร์ยุโรปหลายรุ่น ในส่วนของช่วงล่างและระบบเบรกนิสสันได้ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเต็มที่ ระบบการสะเทือนปรับไฟฟ้า Bilstein Damptronic ถูกอัปเดตให้ตอบสนองไวและปรับตัวตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ เบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว จับคู่กับยางสมรรถนะสูงจากมิชลินทำให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งในสนามและบนถนนทั่วไป ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย GTR 2027 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Blind Spot Monitoring และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า เพิ่มความปลอดภัยทั้งในเมืองและการขับทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่แคบ สำหรับราคาจำหน่ายของ Nissan GT-R 2027 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 130,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 4.6 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับนี้ รถรุ่นนี้ยังคงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการซูเปอร์คาร์ที่ขับได้จริงในชีวิตประจำวันและไม่ต้องจ่ายในระดับ Ferrari หรือ Lamborghini Nissan GT-R 2027 จึงยังคงรักษาสมญานาม Godzilla แห่งวงการรถยนต์ไว้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังความแม่นยำ และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่พร้อมตอบโจทย์ทุกสายความเร็ว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดมันจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า